Mono ยี่สิบเก้า ฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุด
Digital Sound Check Presented by All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่า มันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus สิบหก แปดแปด ซี ที ธาตุอาหารครบจบในเม็ดเดียว เจียไตรับประกันคุณภาพเด๊ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ตกเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทันทีนะครับสำหรับ สาม รัฐมนตรีใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ตกเป็นเป้าโจมตีเรื่องของเรียนจบและไม่ตรงสายและเรื่องของการไร้ประสบการณ์ก็ทำเอาแกนนำฝ่ายรัฐบาลออกโรงมาตอบโต้แล้วก็ชี้แจงถึงประเด็นนี้นะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีเมินเสียงวิจารณ์ครับเตรียมจะนำครม.ชุดใหม่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนปฏิบัติหน้าที่จริง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่สนใจเสียงวิจารณ์ว่านางสาวตรีนุช เป็นรัฐมนตรีไร้ประสบการณ์ เพราะทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาลที่ตนเป็นผู้กำหนด ทั้งนี้จะติวเข้มรัฐมนตรีทั้งหมดทันทีภายหลังที่นำเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว พร้อมย้ำว่าการทำงานของรัฐบาลวันนี้ไม่ใช่ทำงานการเมืองแต่เป็นการทำงานตามกรอบอำนาจหน้าที่ฝ่ายบริหารทุกคนที่เข้ามาคือสสที่ประชาชนเลือกมาก็ต้องเคารพในสิทธิของเขาในการที่จะเป็นรัฐมนตรี แต่ทั้งหมดต้องถูกบริหารโดยนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลและบริหารผ่านช่องทางครม.ครับ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะว่าการทำงานมีหลายระดับด้วยกันนะระดับนโยบายคือผม นะผมก็มีประสบการณ์ในการศึกษามาก่อนใช่ไหมผมเป็นทหาร แต่อย่าลืมว่ารัฐบาลเนี่ย กำเป็นผู้กำหนดนโยบายใครจะมาเป็นอะไรก็ตาม ก็ต้องปฏิบัติตามนี้ นะแล้วนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นพิเศษอยู่แล้วเรื่องการศึกษา นะอย่ามาบอกว่านายกไม่รู้รายละเอียด รู้แต่นายกไม่ใช่ผู้ปฏิบัติแต่นายกเป็นผู้กำหนดนโยบายแต่นายกก็ติดตามได้
อย่างไรก็ตามแม้จะมีการปรับครม.แต่หากทำไม่ดีก็จะต้องถูกปรับออกโดยมีการประเมินการทำงานรัฐมนตรีทุกกระทรวงอยู่แล้วและจะรายงานความคืบหน้าผลการทำงานทุกสามเดือน ส่วนการสลับตำแหน่งของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงคมนาคมนายกชี้แจงว่าต้องการให้ทั้งสองกระทรวงเร่งขับเคลื่อนงานให้เร็วขึ้นเพราะมีความสำคัญในการสร้างโอกาสจัดทำโครงสร้างพื้นฐานให้ทุกคนเข้าถึงโดยเร็ว ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ก็ต้องเร่งหารายได้เข้าประเทศซึ่งหลายอย่างอาจจะมีปัญหาติดขัดเพราะความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน สำหรับตำแหน่งรัฐมนตรีสี่คนใหม่นั้นประกอบไปด้วยนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลจากเดิมเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็ขยับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม นอกจากนี้ยังมีรัฐมนตรีใหม่สามคนนะครับประกอบไปด้วยนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายสินิตเลิศไกรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนางสาวตรีนุชเทียนทองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงการวิจารณ์นางสาวตรีนุชในประเด็นจบด้านเศรษฐศาสตร์แต่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยบอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้นรัฐมนตรีไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคจึงต้องขอยกพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อครั้งนายจตุรนต์ฉายแสงเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม โดยโยกมาจากกระทรวงพลังงาน ในหลวงรัชกาลที่เก้ามีพระราชกระแสในวันดังกล่าวว่ารัฐมนตรีนั้นไม่ใช่ผู้ปฏิบัติการแต่เป็นผู้กำหนดนโยบายเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นจะจบอะไรมาถือเป็นนักบริหารถ้าเป็นนักบริหารต้องบริหารได้ เขาไม่ได้ตั้งใจว่าหมอเท่านั้นที่จะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขได้ครูเท่านั้นที่จะเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการได้ทหารเท่านั้นที่จะต้องเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม นายวิษณุยังยกตัวอย่างในอดีตนะครับที่รัฐมนตรีหลายกระทรวงที่เราอาจจะยี้เมื่อตอนเข้ามาแต่ต่อมาก็กลายเป็นรัฐมนตรีว่าการที่ดีมากหรือดีที่สุดเช่นพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิระวงศ์อธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้นและมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขใครๆก็แย่เรียกหมอเสริฐทำนองว่ายี้ แต่ต่อมาพลตำรวจเอกประเสริฐเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ทำความเจริญให้กับกระทรวงมากที่สุดจนเป็นที่ร่ำลือถึงปัจจุบันดังนั้นอย่าไปสนใจเรื่องเช่นนี้ ส่วนนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกลวิจารณ์ว่าการปรับตำแหน่งรัฐมนตรีครั้งนี้เพื่อการขยับสับเปลี่ยนขั้วอำนาจเท่านั้นไม่ได้มุ่งที่จะหาคนที่เหมาะสมมาขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนเลย พร้อมชี้ว่ากรณีของนายชัยวุฒิและนางสาวตรีนุชก็เป็นคนที่สนิทกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ตำแหน่งจากการยึดโควต้ารัฐมนตรีคืนจากกลุ่มกปปสครับ นอกจากจะไม่สนใจเสียงวิจารณ์เรื่องรัฐมนตรีใหม่แล้วนะครับนายกยังเมินกลุ่มม็อบที่นัดชุมนุมกันเย็นวันนี้โดยยืนยันว่าไม่ต้องสั่งหรือว่ากำชับอะไรเป็นพิเศษเพราะว่ามีคนทำหน้าที่อยู่แล้วครับ นายกได้พูดถึงเรื่องการชุมนุมต่างๆว่าตนไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยสักอย่างเดียวและย้ำว่าการชุมนุมต่างๆต้องเป็นไปตามกฎหมายต้องไม่ทำผิดกฎหมาย ทั้งนี้เราได้มีการผ่อนผันมีการอนุโลมต่างๆมากมายแต่เมื่อสถานการณ์ผิดมากๆเข้าก็ต้องให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการไม่เช่นนั้นประเทศชาติจะสับสนอลหม่านไปทั้งหมด เรื่องนี้ไปสั่งใครไม่ได้ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกรณีกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมประกาศนัดชุมนุมเย็นวันเดียวกันนี้ พลเอกประยุทธ์ตอบว่าอย่างไรไปฟังเสียงครับ
ดู ก็ประกาศเขาก็ประกาศไปสิแล้วจะไง ไม่ต้องเพิ่มเติมอ่ะผมไม่เห็นจะต้องสั่งทุกวันเลย เจ้าหน้าที่เขามีหน้าที่ในการทำงานอยู่แล้วให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เขาบ้าง เขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้อยากทำไม่อยากทำให้เกิดความไม่ไม่สงบเรียบร้อยอยู่แล้ว ดูสิดูสองทางสิอย่าดูด้านเดียว ผมไม่ต้องสั่งอะไรเพิ่มเติมมันมีกฎหมายของมันในตัวอยู่แล้วทุกหน่วยงานมีความรับผิดชอบอยู่แล้วก็ต้องสั่งอะไรล่ะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับได้มีการนัดรวมตัวชุมนุมกันที่แยกราชประสงค์บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามได้ครับจากคุณพัฒพิชาราชรินทร์ผู้สื่อข่าว Mono ยี่สิบเก้า ครับ
สวัสดีค่ะคุณพบเอกคะ
ครับเชิญครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับการชุมนุม ยี่สิบสี่ มีนาของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมตามเวลานัดหมายก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะที่บริเวณแยกราชประสงค์โดยบรรยากาศตอนนี้นะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะได้ทยอยมารวมตัวกันที่บริเวณแยกราชประสงค์กันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะจนตอนนี้นะคะ มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะจนล้นออกมาบนพื้นผิวถนนแล้วค่ะซึ่งตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าการจราจรค่ะบริเวณถนนราชดำริที่ผ่านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะก็คือรถเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้แล้วค่ะ ซึ่งกิจกรรมไฮไลท์หลักๆของการชุมนุมในวันนี้นะคะก็คือการร่วมการปราศัยของสามแกนนำนะคะก็คือ ไมค์ภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลนะคะเบนจาอาปันนะคะและครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกหมายจับในคดีหนึ่งหนึ่งสองนะคะเบื้องต้นขณะนี้เริ่มมีการนำรถเครื่องขยายเสียงทยอยเข้าพื้นที่แล้วจำนวนสองคันค่ะแล้วก็มีการตั้งเวทีปราศัยโดยรถขยายเสียงขนาดใหญ่นะคะที่บริเวณกลางสี่แยกราชประสงค์โดยเวทีนะคะจะหันหน้ามาทางถนนราชดำริค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะทางแนวร่วมของกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้ทยอยการผลัดเปลี่ยนกันนะคะขึ้นปราศัยโจมตีการทำงานของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องค่ะ และนอกจากการปราศัยของเหล่าแกนนำในวันนี้แล้วนะคะยังจะมีกิจกรรมศิลปะปลดแอกฟรีอาร์ตร่วมกันพ่นสเปรย์ลงบนสิ่งของนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระเป๋ากระดาษนะคะเป็นรูปใบหน้าของเหล่าแกนนำที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ค่ะ และเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้ทำการปิดล็อกประตูทางเข้าสกายวอล์กโดยไม่อนุญาตให้ประชาชนนะคะเดินผ่านได้แล้วส่วนห้างสรรพสินค้าต่างๆแล้วก็รถไฟฟ้านะคะตอนนี้ยังพบว่าเปิดให้บริการตามปกติอยู่ค่ะ ส่วนการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้เตรียมชุดควบคุมฝูงชนนะคะจำนวน สิบแปด กองร้อยแล้วก็รถฉีดน้ำสองคันค่ะประจำการอยู่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ซึ่งทางพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะคะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็ยืนยันว่าการการชุมนุมในวันนี้ผิดกฎหมายอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินนะคะหากมีความไม่สงบหรือมีความวุ่นวายชุลมุนเกิดขึ้นก็ทางเจ้าหน้าที่นะคะก็พร้อมที่จะบังคับใช้กฎหมายอยู่แล้วค่ะ ส่วนกิจกรรมในการชุมนุมนะคะจะต้องรอดูว่าจะมีกิจกรรมใดที่ทำแล้วส่งผลกระทบต่อผู้อื่นและว่าก่อให้เกิดความรุนแรงหรือไม่ค่ะพร้อมพร้อมนะคะฝากไปยังสื่อต่างๆค่ะที่มาปฏิบัติหน้าที่ให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็อยากให้ฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่อย่าอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะคะแล้วก็ทางตำรวจนครบาลนะคะจะทำปลอกแขนเพื่อให้ทราบชื่อของสังกัดสื่อด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทางด้านพันตำรวจเอกจักริดโฉสูงเนินนะคะผู้กำกับสน.ลุมพินีค่ะก็ได้เข้าแจ้งประกาศกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ลงมาปิดถนนนะคะโดยแจ้งห้ามชุมนุมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคตามพรกฉุกเฉินหากผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายค่ะและเนื่องจากเป็นย่านใจกลางเมืองนะคะการประกาศเป็นไปเพื่อไม่ให้ ไม่ให้ต้องการกระทบกับประชาชนที่สัญจรไปมานะคะแล้วก็อยากให้คำนึงถึงประชาชนที่ใช้การสัญจรบริเวณนี้ด้วยพร้อมยืนยันนะคะว่าผู้ชุมนุมยังไม่ได้ยื่นแจ้งการจัดชุมนุมในวันนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะถ้าตั้งรถปราศัยถือว่าเป็นความผิดด้านการจราจรค่ะหลังจากประกาศเสร็จสิ้นนะคะมวลชนก็ได้ ตะโกนโห่ไล่แสดงความไม่พอใจค่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศการชุมนุมล่าสุดที่บริเวณแยกราชประสงค์ค่ะคุณพบเอกคะ
ครับขอบคุณคุณพพิชาราชรินทร์ผู้สื่อข่าว Mono Twenty-Nine นะครับเกาะติดสถานการณ์ที่แยกราชประสงค์การนัดรวมตัวชุมนุมกันของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าการชุมนุมครั้งนี้จะยุติเมื่อไหร่คงจะต้องติดตามกันต่อไปรวมถึงสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ขณะที่การชุมนุมที่แยกราชประสงค์ดำเนินไปเกิดเหตุสลดขึ้นที่ประเทศเมียนมาครับเมื่อมีเด็กหญิงวัยแค่เจ็ดขวบนั่งอยู่บนตักของพ่อภายในบ้านของตัวเองแต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตที่อายุน้อยที่สุดครับ พี่สาวของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบให้สัมภาษณ์กับ Radio Free Asia นะครับว่าน้องสาวของเธอเสียชีวิตด้วยคมกระสุนจริงของเจ้าหน้าที่ขณะอยู่ภายในบ้านแล้วนั่งอยู่บนตักของพ่อ ซึ่งพ่อของเธอปฏิเสธที่จะเปิดประตูบ้านให้กับเจ้าหน้าที่ที่ออกคำสั่งขอเข้าบ้าน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เปิดฉากยิงเข้าไปในบ้าน เด็กวัยเจ็ดขวบถือเป็นเหยื่อกระสุนของรัฐบาลทหารเมียนมาที่อายุน้อยที่สุดครับ รายงานข่าวระบุด้วยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเมืองมันดาเลและในวันเดียวกันในพื้นที่เดียวกับบ้านของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบก็มีคนที่ถูกสังหารโดยเจ้าหน้าที่เมียนมาอีก สองถึงสาม ราย สมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองระบุว่านับตั้งแต่เกิดรัฐประหารจนถึงตอนนี้มีผู้เสียชีวิตจากการปราบปรามของเจ้าหน้าที่เมียนมาแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ขณะเดียวกันวันนี้ชาวเมียนมาทั่วประเทศพร้อมใจกันประท้วงเงียบนะครับเพื่อต่อต้านเผด็จการทหารหลังจากต่อสู้ประท้วงบนถนนมายาวนานหลายวัน บรรยากาศในนครย่างกุ้งเมืองมันดาเลและอีกหลายเมืองในเขตเอยาวดีเขตพะโคและรัฐฉาน ก็อย่างที่เห็นครับ ท้องถนนเงียบสนิทแทบไม่มีคนไม่มีรถออกมาสัญจรเลยบ้านเรือนร้านรวงกิจการต่างๆปิดเงียบหยุดทำการวันนี้เพื่อร่วมการประท้วง นอกจากนี้มีรายงานล่าสุดนะครับว่าวันนี้รัฐบาลทหารเมียนมาปล่อยตัวผู้ถูกคุมขังจำนวน หกร้อยยี่สิบแปด รายโดยที่ด้านหน้าเรือนจำอินเซนนครย่างกุ้งมีรถบัสที่บรรทุกผู้ถูกคุมขังหลายคันทยอยออกมาจากเรือนจำครับ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่ายังมีผู้ถูกคุมขังอีก ห้าสิบห้า รายเนื่องจากเชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกับผู้ประท้วงจำนวนมาก โดยพวกเขาจะถูกตั้งข้อหาที่มีโทษสูงสุดถึง สาม ปีนะครับ ในจำนวนผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวมีนายเต็งซอผู้สื่อข่าว เอ พี ที่ถูกจับไปเมื่อเดือนที่แล้วด้วยครับโดยเขาบอกว่าศาลพิพากษาคดีของเขาว่าระหว่างที่ถูกจับกุมตัวเขากำลังปฏิบัติงานอยู่จึงถือว่าไม่มีความผิดครับ ช่วงหน้าติดตามสองโจรสาวนะครับที่ไปหลอกตีสนิทกับคุณยายแล้วก็ขโมยเงินไปร่วมแสนหลบหนีลอยนวลไปพฤติการของคนร้ายเป็นอย่างไรแล้วการติดตามล่าตัวตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอีกสักครู่กลับมาติดตามครับ
อยากกินกุ้ง ลองนี่ตะวันสูตรใหม่รสกุ้งกรอบ เต็มรสกุ้ง อร่อยเข้มข้นกว่าเดิม อ้โหแซ่บขึ้นก็ม่วนขึ้นตะวันสูตรใหม่ อร่อยเข้มข้นขึ้น มิริน
ใหม่มิรินดากลิ่น root beer อร่อยวนไป หอม ซ่า ฟิน ลองดิ
อ่ะอืมอืมอืม <laughs> ตกใจละสิฮะ คงตกใจที่หน้าผมน่ะเหมือนกับคนคนนั้นละสิ ใช่ไหม ในละครไง ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
คนที่เล่นบทร้ายตลอดไง จะบอกให้นะว่าใครๆก็ว่าผมหน้าเหมือนคุณก็เหมือนนักร้องนะเนี่ย
เปิดจังหวะซ่ากับโค้กวันนี้แค่ดื่มโค้กสแกน คิว อาร์ พิมพ์โค้ดใต้ฝา Enjoy Joox Music และรางวัลอื่นๆอีกมากมายมูลค่ารวมกว่า สิบสาม ล้านบาทถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้โค้กเปิดจังหวะซ่าในตัวคุณ
มาดูกันค่ะ แอร์แบบไหนดีกับลูกชม Samsung WinFree Premium Plus ลมแอร์ไม่ปะทะตัว พร้อมกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลมเย็นแบบไม่ปะทะตัว Samsung WinFree Premium Plus
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ต้องนี่ S Play ใหม่ได้วิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูง สนุกได้ไม่มีหยุด S Play ใหม่ดีเวอร์และยังมีแบบกระป๋องเขย่า สิบ ที อร่อยกับเนื้อเยลลี่เต็มๆ
กิจกรรมนอกบ้านทำให้มีโอกาสเจอเชื้อโรคได้เสมอ แม่เลยต้องปกป้องทุกคนในครอบครัวให้ดีที่สุด เจลอาบน้ำเดตตอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ปกป้องคนที่คุณรักได้เสมอด้วย เดตตอลออนเซนกลิ่นใหม่ มัทฉะ and jasmine
Pepsi.
ซ่ากับเป๊ปซี่เต็มที่กับสิ่งที่ใช่
จุดหมายของผม คือการได้เห็นพวกเขา ไปถึงทุกประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ใครๆก็อยากไปให้ถึง